เนาะจ้ะเนาะเอ่อแนวไปโฮมกันเฮามีหยังเพิ่นก็เอาไปโฮมกันจั่งซี้แหมจ้ะ ผลไม้รากไม้จั่งซี้แล้วแต่ผู้ใดสิเอาหยังมาโฮมจ้ะได้หมดอันนี้ก็เป็นกอยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ กอยจ้ะ บ่ทันสุก จ้ะ แนวเพิ่นโฮมกัน เรือนที่เพิ่นผู้เฒ่าเฮ็ด เฮ็ดเอ่ออันนี้ไว้เพิ่นก็เฮ็ดไว้เนาะจ้ะเนาะ ก็เฮ็ด กอกยา กอกยาโบราณเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เฮ็ดไว้ นี่แหละไปโฮมกลับมาก็ได้จั่งซี้แหละพี่น้องจ๋ายามเราไปโฮมก็เอาใส่เงินไป ก็ต้อนหมากอื้อพลู หมากส้มโอเนาะจ้ะ แล้วแต่ นี่เป็นคลิป กิจกรรมบุญข้าวสากประเพณีอีสานเราเนาะจ้ะเนาะ หลายอย่าง จ้ะทองมีหยังก็ให้กันไปเนาะจ้ะเนาะแบ่งปันโฮมบุญกัน มันก็เป็นหมากแคนตาลูปหมากส้มโอกล้วยมะนาว จ้ะทุกอย่าง นี่ก็กอย
จ่ายเสร็จแล้วนะคะ เราจะกลับบ้านกันค่ะ
สิไปโฮมบุญเด้นี่พี่น้อง มันมานจ้ามันมานเดี๋ยวเอายังก่อน
มาเลยจ้า
อ๋อ อันนี้กำลังสิไปโฮมบุญนะจ๊ะเนาะอันนี้อยู่ในช่วงเทศกาลบุญข้าวสากนะจ๊ะพี่น้องจ้า
กล้วยมาใส่ หมดแล้ว
เอ้าเฮ็ดจั่งใดนั่นแหม ยกขึ้นแหม
อันนี้เราก็สิเอาไปโฮมพี่น้องจ้ะนี่ โฮมปู่โฮมย่าโฮมพี่น้องนะจ๊ะเนาะ
จ้าพี่น้องจ้าพี่น้อง อุ้ยไม่
ไปรถซาเล้งเถอะนี่พี่น้องจ้ะ เอาคลิปตอนนั้นมาให้นำแหน่เด้อ
เดี๋ยวเราลงไปกันเนี่ย ค่ะ ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้คน
สวัสดีจ้า
ญาติดูสวัสดีครับ
พ่อเลยจ้า
จ้า
เอามาในเดือน สิบ่มาบ่เราไปว่าให้ในเด้อ
ขอบคุณครับครับ
ครับครับดี
ครับ ขึ้นรถจ้าขึ้นรถจ้าขึ้นรถ เว้ยเอ้ยเดี๋ยวพูดด้วยว่าตอนนี้เราแจกเราแจกครบทุกคนแล้ว เรากลับบ้านกันเลย พี่โอพูดเอาอะ ตอนนี้เราแจกกันหมดบ้านแล้ว ไอเดียพูดวันนี้ตลอดสวัสดี
ดีจ้าวันนี้เฮากับสิมาอหย่างก็
ทำบุญ
ทำบุญข้าวสากเด้อจ้า
ถ้า
วันนี้
ไม่ได้เรียกทำบุญมาหาเงิน
<coughs> มายายข้าวสากจ้า ไปไลฟ์บ้านแล้วล่ะลืมอัดวิดีโอจ้า
ได้ มีอะไรบ้างไอเดีย
นี่อะไร
นี่ไง
อันนี้ก็จ้าก็เป็นของแจกจ้า เป็นของแจกเด้อจ้าอันนี้เป็นของที่เพิ่นมาให้เฮาอันนี้เป็นของที่เฮาแจกเพิ่นจ้า
โอ้ย โอ
โอ๊ย้
ย
จะบอกว่าของแจก
ตอนนี้กำลังไป บ้านต่อไป
ยายเสร็จแล้วนะคะเราจะกลับบ้านกันค่ะ เงินเป็นหวนเงินเป็นเงินเนี่ย
โอ้ <laughs> มาแล้วบ่
ตายตาย
กลับมาแล้วพี่น้อง ใส่ได้หยังมา
ในตังค่ะ จักบาทบะหูนับประทวน
ไปแล้ว
โอ้ปีนี้ได้น้อยนิดนึง
ขาด
กลับมาฮอดแล้วพี่น้องนับเงินดิบัดนี้
ประมาณเนี่ยสามร้อย
เอาถึงตายเยอะ
มานบ่เดีย
ตาปอนไอแพดพอดี
โว้ย
อ่าคือได้ใบพัน
แรงก็ไอเดียแลก
ไม่นาน
ย่าย่าขอแลก เดี๋ยวเรื่องกับแม่ก่อน เพราะว่ายามัน
แปด
วิได้เยอะนะเนี่ย
ร้อยหนึ่งร้อยบาทนะ
เพิ่น
ไอเดียไอเดียไอเดียออกผักกรอบๆเยอะที่สุดนะ
เจ็ด
ไอเดียได้เยอะสุดนะปีนี้
เอาแต่พี่เอา พี่เจก็ต้องออกสิ ออกสิ ร้อยหนึ่งแล้ว สี่สิบ
เก็บไว้ผ่อน iPad พอดี
เจ็ด แปดสิบหนึ่งร้อยบาท
ไม่
ไอเดียไอเดียไอเดียให้พี่สามร้อยใช่ไหม
ใช่จ้า
อุ้ยแลก iPad พอดี
ไม่ได้ไอตีไม่ได้บอกให้
อุ้ย
บอกให้เก็บเงินบอกให้เก็บเงินเราจะไปสร้างของอีกเนี่ย
หกสิบแปด
บอกว่า
นะ
หนึ่งร้อยบาท
อาจีเดียจ่ายเงินมาค่าเล่นโทรศัพท์พี่เด้อ
คักว่า
สามร้อย
โอ้ย
พากัน
บาท
พี่ลิโอ
ไปโฮมบุญนะคะ
พี่จะเก็บเงินตอนเล่นไอแพด
แป๊บนึง
คนละยี่สิบบาท
หายใจไม่ออกละ
<laughs>
หายก็หลายตัว
อายคนหลายโสเรื่องเงินเด้ไปโฮมบุญหารกันบ่ลงตัวพี่น้องเอ้ย
โอ้
อ๋อ
โอ้ยไปต้องบวชนะอย่าบอกอย่าบอกเดี๋ยวไอ้โอ
<laughs> ไอเดียได้เยอะไหมคะ
อันนี้อย่างละร้อยหนูแบ่งเป็นอย่างละร้อย
ห้าใบ
ได้เท่ากันไหมพี่ได้พันห้า
หกร้อย
ลีโอได้เท่าไหร่
พันห้าสิบ
ป้าดพี่น้องได้บุรพันธ์
ใช่ไหมขอคิดก่อน
อันเฮือนนี้ได้เปรียบหมู่เนาะจ้ะเนาะหลายคน <laughs> เฮือนนี้ได้เปรียบหมู่ไปเที่ยละสามเนาะจ้ะเนาะ
หนึ่งร้อยสองร้อย
เพิ่นมาหนึ่งกับของไปสามจ้ะพี่น้อง
ไอเดียต้องนำหนึ่งจ้ะ
สามร้อย
ไอเดียเรียงเงินดีๆหน่อย
พี่ว่าช่วยทำหนูหน่อย
เรียงหันทางเดียวกันแหม
เอ๊ะแฮะ
เอาไม่ไม่ถึงหมื่น
เรียงหันเงินเดียวกัน
ได้ผู้ละพัน
เอาเริ่มจะงงแล้วพี่
ยังไม่ถึงพันเลยอะ
หมู่ผู้ใดคือได้หลายกว่ากันแท้
เศร้าได้แปดพัน
หนูได้เยอะ
เดี๋ยวได้เยอะกว่า
เจ๊เดียได้เยอะเหรอคะ
เศร้า
ห่าง
ได้แปดพันน่ะ
ห่างกันไปแค่
ฮะ
ได้แปดพัน
โอ้ยอตีเบอร์
หนูก็จะได้เยอะ
เอาได้แปดพัน
เวอร์
กว่า
อีหลีอะ
เวอร์ละเวอร์ละแปดร้อย
หนูจะได้เยอะกว่าพี่โอ ตอนพี่โอไป
เอ้ยเออแมนได้แปดร้อยลืม
ฮะ
ได้แปดร้อยเตได้แปดร้อยลืมลืม
นี่คือความสุขของเด็กน้อยช่วงเอ่อบุญข้าวสากนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะคะก็สิมีการไปโฮมบุญโฮมหยังนะจ๊ะ
หกหมื่นไหมอ่ะพี่โอ ต่อไปก็
พอดไอแพดเดือนละ
เด็กน้อยเด็กน้อยเพิ่นก็มัน ก็มันเวลาไปโฮมปู่ย่าโฮมพี่โฮมน้องเพิ่นก็สิให้
ต่อไปรอเงินนะ
พอดไอแพดเดือนละยี่สิบพอดีเลย
โอ้ยตีอะไป
เพิ่นก็สิให้ ให้เงินเด็กๆให้เงินหลานๆเนาะจ้ะเนาะ
ห้า หกเจ็ดแปดไอเดียได้แปดร้อย
เวลาเด็กน้อยไปโฮมบุญนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ก็เป็นอ่า กิจกรรมไปโฮมบุญ ญาติพี่น้องนะจ๊ะโฮมบุญปู่ย่านะจ๊ะเนาะ เด็กน้อยก็สิมักกันยามเทศกาลนี้เนาะจ้ะเพราะว่าสิได้ได้เงินจ้าได้เงิน
อาเจได้แปดร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
ได้เอาเหรียญมา
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจแม่เอ็ม Family Channel ด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะคะ
หนึ่งสองสี่สามเก้าร้อย
เนี่ยนี่ไปภาพสามเลยจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ
แปดร้อยพอดี หืม
ขอบคุณมากมายสำหรับการรับชมและติดตามบ้านแม่เอ็ม Family Channel นะคะขอบคุณมากมายจ้า
ไม่ใช่ละ เก้าร้อยสิบเอ็ด บาท สามพันกว่า ด้วย
เนาะจ้ะเนาะเอ่อแนวไปโฮมกันเฮามีหยังเพิ่นก็เอาไปโฮมกันจั่งซี้แหมจ้ะ ผลไม้รากไม้จั่งซี้แล้วแต่ผู้ใดสิเอาหยังมาโฮมจ้ะได้หมดอันนี้ก็เป็นกอยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ กอยจ้ะ บ่ทันสุก จ้ะ แนวเพิ่นโฮมกัน เรือนที่เพิ่นผู้เฒ่าเฮ็ด เฮ็ดเอ่ออันนี้ไว้เพิ่นก็เฮ็ดไว้เนาะจ้ะเนาะ ก็เฮ็ด กอกยา กอกยาโบราณเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เฮ็ดไว้ นี่แหละไปโฮมกลับมาก็ได้จั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋ายามเราไปโฮมก็เอาจั่งหนึ่งไป ก็ต้อนหมากอื้อพลู หมากส้มโอเนาะจ้ะ แล้วแต่ นี่เป็นคลิป กิจกรรมบุญข้าวสากประเพณีอีสานเราเนาะจ้ะเนาะ หลายอย่าง ก็ซองมีหยังก็ให้กันไปเนาะจ้ะเนาะแบ่งปันโฮมบุญกัน นี่ก็เป็นหมากแคนตาลูปหมากส้มโอกล้วยมะนาว จ้ะทุกอย่าง มันก็กอย